สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะหมวยค่ะ
แนนค่ะ
วันนี้เราจะทำอะไรกันคะพี่แนน
วันนี้นะคะเราก็มาหาอาหารเจทานกันนะคะหมวย คือเราทานเจมาแล้ว 3 วันเนาะแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวก็จะมาดูว่าที่เซ็นทรัลพระราม 3เราจะมีอาหารเจอะไรทานบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ เทศกาลอาหารเจที่เซ็นทรัลพระราม 3 นะคะ
และอีกหนึ่งเมนูนะคะจะต่อร้าน ใช้เผือก
ก็จะอยู่ที่ชั้น G
กวนบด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 และใส่แป้งแค่นิดเดียวปั้นเป็นรูปบัวลอย
โดยเขาจะจัดรายการนะคะตั้งแต่ วันนี้จนถึงวันที่ 11 ตุลาคมค่ะ
ปกติบัวลอยเผือกจับ เขาใช้เผือก
ก็เชิญเพื่อนๆนะคะ
นะคะปั้นเป็นรูปจิกเต็มๆคำพร้อมกับน้ำกะทิ
มาเดินดูเดินเลือกคัดสรรอาหารเจ แบบให้กับเจในปีนี้ได้เลยนะคะ
หวานไม่เยอะสด การเรือนมหาวิทยาลัยมาค่ะ
อาหารจะมีหลากหลายมากเลยนะทุกคนเอาไหม
ไอติมถั่วตัดไม่หวานราคาเจ้าแรกเดี๋ยวขอได้ค่ะสองมีแบบเป็นโคนและแบบถ้วยถ้วยละ3ถ้ายิ้มแนะนำยิ้มขออนุญาตแนะนำตรงนี้ค่ะ
เฮ้ยอันนี้พี่อยากกิน
เป็น signature คือไอติมถั่วตัดตรงกลาง และใส่ไอเผือกค่ะเจ 100%ไม่ใส่นมวัวนะคะห่อตัวแป้งของชุดละ75 บาทเท่านั้นเองกันที่นี่แต่ดูที่น้ำจิ้มคือน้ำจิ้มของเขาจะเป็นน้ำจิ้มรสแซ่บ
ร้านนี้นะคะก็จะขายเป็น ข้าวแกงค่ะเป็นกับข้าวนะคะมีหลากหลายเลยแหละ
ใช้พริกแห้งคั่วนะคะใช้พริกแห้งแบบ จะหวานทอดไม่เลี่ยนค่ะ จะราดไปเลยก็ได้หรือจะแยกน้ำจิ้มก็ได้นะมันกุ้งทอดข้าวโพดปอเปี๊ยะค่ะราคาเดียวกันก็คือชุดละ60ชุดใหญ่1ได้นะคะเดี๋ยวเปิดร้านในวันหน้าได้เลยนะคะ
โรตีชาอันนี้ร้านโรตีน่ากินมากเลย
ของหมดแล้ว
กินกับน้ำตาลแทนอย่างนี้ใช่ไหม
ตอนนี้กิจกรรมของเรากับ Thailand J Food Festival 2024 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม 3ค่ะก็ที่แนะนำมาเลย
อันนี้อะไรปลาท่องโก
ไปฟังเสียง อิ่มบุญอิ่มใจเซ็นทรัลพระราม 3 11 ตุลาคมค่ะสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของคุณแม่หมดถือว่าสองและสองใจค่ะ
ทำเป็นแบบลูกชิ้น ก็ได้ด้วยเหรอหมวย ร้านนี้ร้านนี้คนเยอะมาก และมีเจ้าแม่กวนอิมให้สักการะด้วยนะคะ และแล้วนะคะเราก็มาจบมื้อเย็นที่ MK นะคะทุกคน จะบอกว่าเราตั้งใจจะมากินเต้าหู้มิโซะเจ แต่ว่าตอนนี้เหลือแค่ original อย่างเดียวนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารที่เราสั่งกันนะคะ ก็จะมีชุดผักเจ เต้าหู้เจ แล้วก็ผักเจ มื้อนี้เพื่อสุขภาพกันนะคะ ถึงจะมีแต่ผักกับเต้าหู้ แต่รสชาติน้ำจิ้มเขาเนี่ย ใช้ได้เลยนะคะทุกคน กลิ่นนี่ก็หอมมากๆเลยทีเดียว เราซื้อแคปเจกับน้ำพริกหนุ่มมากินด้วย รสชาติสุดยอดมากๆเลยค่ะ แวะไปซื้อกันได้เลยนะคะที่เซ็นทรัลพระราม 3